สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนมาพอกัน Nang Mew คือเก่าจ้า พี่น้องจ้า มาเด้อกินข้าวเด้อ พี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ โอ้ยพี่น้องไอ้ปวงไปหลายแล้วล่ะ ข้าวพุ่นๆตีพี่น้องมาเด้อ ผักก็มีใบอัน มะระนะคะ ผักแพรวผักกุยช่ายแล้วก็ผัก เดี๋ยวจะให้เบิ่งต้นหอม อยู่ที่นี่เขาจะเรียกบิสโลกนะจ๊ะ ไอ้ต้นไอ้หอมหน่อยหอมแบงบ่บ้านเฮาว่าบ่แม่นบ่บู้คือกัน <laughs> หอม แต่มันเป็นต้นหอมนะ บิสโลก อันนี้มาเด้อ เฮ็ดหลายโพดกินบ่เบิดดอกผู้เดียว นึกว่าลูกกินน้ำลืมข้าว เนี่ย วันนี้ทำงานวันแรกนะจ๊ะ หลังจากที่ว่าหยุดมาสามอาทิตย์ อืม เนี่ย กลับมา ใบมะระ ใบมะระขี้นกอะพี่น้อง อืม เขาก็ฮะ อืม ครับ เป๊ะเวอร์ขนาดเลยพี่น้อง อืม กินแล้วก็ไปห้างนะคะ อืม อืมครับ จับห้าเมือง อืม กินบ่เบิดกับขัว ขัวเออแล้วพี่น้อง อืม อืม ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เขามาติดตามด้วยจ้ะ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เนาะจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจกันนะ อืม ชื่อเต็ม ว่าแซ่บ ใบมะระขี้นกนั่นนี่ ที่ว่าเป็นเอื้อยอาม่าให้อันแต่เมืองไทยเนาะ ได้กินลูกมันสองหน่วย เอามากินใบมันดีกว่า อืม ค่ะ เขา หลายเป็นน้อง กำลังลดหุ่น ลูกสาว ไปเฮ็ดงานตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเมื่อวาน มาตีห้ามาสั่งพี่น้อง เขาพากัน ทำความสะอาดจากเขาหยุดนะ เขาก็ทำความสะอาดครัวเขา อืม อืม สองผักเนี่ยเข้ากันที่ขนาดนะครับ กุ้ง กุ้งแช่น้ำปลากุ้งพลากุ้งอะไรอย่างก็ว่าไปก้อยกุ้ง อืม เขาว่าขนาด ขนาด บ่เชื่อลองเบิ่งเด้อ มันสิมันสิบ่ขมเลยใบมันน่ะ ใบอัน ใบมันเนาะ ใบมะระ อัน ผักแพรวงามงาม เก็บให้คุณแม่เบิดเลย อัน ปานนั้นปลูกยังบ่โดนนะ น้องเพิ่นเอามาให้วาง เดือนเนาะฮะเดือนวางปลายปลายเดือนเนาะ ได้กินเหรอ กรกฎาสิงหา สองเดือน กินจนเมื่อยแล้วเลยพี่น้อง งามเก็บให้แม่ต่อยเบิดเลย ให้เราไปกินเพราะว่าเราบ่มีอัน เราให้เราไปปลูกนำ อืม อืม กินไปคุยไปเนาะพี่น้องเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็สิเบิดคือว่า <laughs> มันแซ่บ อืม บ่ได้เฮ็ดเผ็ดเด้อพี่น้อง แดงๆเลย อืม พริกเผาจ้ะ อืม อืม ขม <laughs> เดี๋ยวพี่น้องหาว่าตัวขมจ้ะ ขมอยู่ แต่พอกินกับกุ้งเนี่ยมันก็สิบ่ขมปานใด มาเข้ากันเนาะ เข้ากันดีดี อืม ไปแล้วพี่น้อง เอ็ม กินหลายหลาย ให้กันตัวหมูอยู่พี่น้อง ไปเด้อ พอกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นำเนี่ย อีกช่องทางหนึ่งได้อพี่น้องทางเพจนางแมวค่ะก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามให้นำเลยเด้อค่ะขอบคุณค่ะ ไปไล่ตอบคอมเมนต์อยู่เด้อ